ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง สิบหก มิถุนายน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ใบนี้ครับแบ่งปันแนวทางหนึ่งหกสี่ หนึ่งหกสี่ และก็ คู่หนึ่งหก สี่หก หนึ่งสี่นะท่าน ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางอีกหนึ่งมุมด้วยครับนะ ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง บนล่าง สามตัว ก็แบ่งปันเจ็ด แปด เก้า เจ็ดแปดเก้านะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่าน เป็นแนวทาง บนล่างสามตัว ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง สิบบนนะท่านนะ rujilek naka แบ่งปันเก้าหนึ่งสามห้า ศูนย์สองสี่หก เก้าหนึ่งสามห้า ศูนย์สองสี่หก ก็แบ่งปันเป็ดตัวเป็นแนวทาง ก็ท่าน rujilek แนว naka ก็แบ่งปันทางหลักสิบนะ ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันทางล่างแบบสองตัวครับท่าน แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ ผ่าน สองสามผ่านสอง แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันที่สามสี่สามสี่ แบ่งปันสองตัวเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ สิบหน่วยล่างคู่คี่ครับท่านสิบหน่วยล่างคู่คี่ ก็ แบ่งปันห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสาม ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามนะ ก็แบ่งปันห้าตัวเป็นแนวทาง สิบหน่วยล่าง คู่คี่ครับท่าน rujilek naka เจ้าของแนวทาง แนวทางที่แล้วก็ แนวทางที่แล้วก็ หลุดนะสี่สองหลุดนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสาม สิบหน่วยล่างคู่คี่ ต่อไปครับใบนี้ แบ่งปันแนวทางหน่วยบน rujilek อีกหนึ่งแนวทางนะ ท่าน rujilek ก็ แบ่งปันหลายแนวทาง ร้อยสิบหน่วยนะใบนี้ก็แบ่งปัน หน่วยบนหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่ง สาม หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสาม ก็ แบ่งปันแปดตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ แนวทางที่แล้วก็หลุดนะท่านแนวทางที่แล้วก็หลุดนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วย ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่สิบ มิถุนายนแล้วนะท่าน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามเอ็กมินประจำ ต่อไปครับนะใบนี้ น้ำผึ้งนะท่านน้ำผึ้ง แนวทาง สองห้า สองเจ็ด สองเก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดเก้า และก็วิ่งเจ็ด วิ่งเจ็ด วิ่งเจ็ดตัวเดียวบนรอบนล่างนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่ แบ่งปัน ไปต่อกันเลยครับท่านนี้ โกยบ้านไร่นะท่านโกยบ้านไร่ แบ่งปันแนวทาง บนเจ็ดแล้วก็แปด คู่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง ศูนย์แปด หนึ่งแปด สี่แปดเก้าแปด ก็แบ่งปันรวม แปดคู่ชอบเจ็ดแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดเก้าแปด แล้วก็ชุดหนึ่งศูนย์แปดห้าศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปด ก็ขอบคุณมากครับนะ ก็ แนวทางล่างหนึ่งกับสี่นะท่านหนึ่งกับสี่ คู่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งแปด สี่หนึ่งสี่สามสี่ห้าสี่แปด ชอบหนึ่งสามหนึ่งห้าสี่สามสี่ห้า ก็ขอบคุณมากครับ ต่อไป ใบนี้ รัชนุช รัชนุชนะ แบ่งปัน แนวทางสิบล่างโชนนะสิบล่างโชน สิบล่างโชนสิบสูตรนะท่านสุดที่หนึ่งถึงสุดที่สิบ ก็สรุปแล้วชน ชนเจ็ด ชนตัวเดียวเจ็ดนะชนเจ็ดตัวเดียว ท่านรัชนก ก็แบ่งปันรองนะรองห้าหก แปดหนึ่งห้าหกแปดหนึ่ง รองสี่ตัว ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่งบนแบบสามตัว แนวทางใหม่นี่ก็แบ่งปันแปดเก้าศูนย์นะแปดเก้าศูนย์ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันเจ็ด แปดเก้านะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดเก้าศูนย์ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ แนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ไปต่อกันเลยครับใบนี้ เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดี น้อยนะ แนวทางวิ่ง บนล่าง แบ่งปันเจ็ดแปด เจ็ดแปด แบ่งปันวิ่งสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับ ท่าน เอ็กซ์ ดี น้อยเจ้าของแนวทาง ไปต่อกันเลยใบนี้ ใบนี้แบ่งปันแนวทาง ล่างแบ่งปันคู่ล่าง ก็แบ่งปันแบ่งปันนะแปดเก้า แปดเก้า แล้วก็สองสามจากคู่นะ แปดเก้าสองสามจากคู่ แปดสอง แปดสามเก้าสอง เก้าสาม สองแปดสามแปดสองเก้าสามเก้า แปดสองแปดสามเก้าสองเก้าสาม สองแปดสามแปดสองเก้าสามเก้า ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน เป็นแนวทาง คู่ล่างนะ ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะ สิบบน rujilek naka ท่าน rujilek naka ก็มีหลายแนวทางนะ ร้อยสิบหน่วย ใบนี้แนวทางนี้ก็แบ่งปันสามเก้าศูนย์ห้า หนึ่งหกสี่เจ็ดนะ สามเก้าศูนย์ห้าหนึ่งหกสี่เจ็ดแปดตัว แบ่งปันแปดตัวเป็นแนวทาง ก็ จากฝั่งซ้ายไปขวานะ ฝั่งซ้ายไปขวาแปดตัว สามหนึ่งเก้าหกศูนย์สี่ห้าเจ็ดนะแนวทางที่แล้วก็ผ่านเก้านะ ต่อไปครับ ใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางชุดสามตัวครับท่านนะชุดสามตัว แนวทางที่แล้วห้าเก้าสาม ห้าเก้าสาม แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันหก แปดหนึ่ง หกแปดหนึ่งนะท่านชุด ชุดเดียวสามตัว แนวทางที่แล้วห้าเก้าสามนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกแปดหนึ่ง หกแปดหนึ่ง ก็เป็นแนวทาง ชุดเดียวนะท่านชุดเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับแนวทางวิ่งล่าง กลุ่มกินุษนะท่านแบ่งปันสองบายนะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา วิ่งศูนย์แล้วก็วิ่ง เก้าเนาะ วิ่งศูนย์แล้วก็วิ่งเก้านะ ก็เป็นแนวทาง กลุ่มกินุษวิ่งล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่าน สำหรับแนวทาง ต่อไปครับใบนี้พี่นวลนะพี่นวล ก็แบ่งปันนะท่านแนวทางที่แล้วนะ สี่ห้าเก้าสามผ่าน ผ่านตรงนะท่าน เก้าสามก็ผ่านสี่สองก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปันห้าสองเจ็ดหกนะห้าสองเจ็ดหก และก็ ชอบสองเจ็ดหก สองเจ็ดหกและก็คู่ห้าสองเจ็ดหก ห้าสองและก็เจ็ดหก ขอบคุณมากครับท่าน ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางจีรนานนะจีรนาน ก็ เป็นแนวทางร้อยสิบหน่อย ร้อยสิบหน่อย แบบ สี่ตัวนะท่านแบบสี่ตัว แบ่งปันศูนย์หนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสองสามนะ ก็แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วสองสามสี่ห้าสองสามสี่ห้าครับท่าน ก็ เป็นแนวทาง ร้อยสิบหน่วยบนนะ แบบสี่ตัวต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางยืนนะท่านแนวทางสิบโบนเนาะ แนวทางสิบบนนะ สามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์ สามสี่หก เจ็ดเก้าศูนย์นะ ก็แบ่งปันหกตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันครับใบนี้ แนวทางบอลอนะท่านท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางบนล่าง ก็แบ่งปัน คู่ห้าแปด ห้าเจ็ด หกแปดหกเจ็ด แล้วก็เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด แปดแปด แปดเจ็ด ก็เป็นแนวทาง คู่บนล่าง ไปต่อกันเลยใบนี้ครับท่านใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหกเก้าห้า เก้าหกสาม เก้าห้าหกสามหกเก้าหกห้า แบ่งปันรวมหกชุดเป็นแนวทางชอบหกเก้าห้า เก้าห้าหกสามนะท่าน ก็ขอบคุณแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจนะ ต่อไปครับใบนี้ วิ่งล่างสองใบ ใบละตัวไม่ชน ใบละตัวไม่ชนนะ ฝั่งซ้ายเก้าฝั่งขวาหนึ่งนะ ฝั่งซ้ายเก้าฝั่งขวาหนึ่งจับคู่นะท่าน เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะ ในทันที่แล้วก็สองสี่สี่สองผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่านนะ หกสามก็ผ่านหกกับสาม หนึ่งสี่ชูหนึ่งนะท่านเก้าหนึ่งนะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าผ่าน ห้าแปดห้าชนห้านะท่าน ก็ขอบคุณแนวทางนะ ที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับท่าน ประมาณนี้ครับท่านนะเราเจอกัน คลิปหน้าคลิป ใหม่ คลิปต่อไปครับผมนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม